ให้ยังหน่อย
ไปเฮ็ดเตาแก๊สเจ้าของไป
ตัดเลี่ยมเห็นเนี่ย
เขาแค่ทางภาพเวดิของ
พี่น้องพี่น้อง
อ๋ออย่าฝ่าทายท
นั่น
มันรู้ดีกว่า
วันนี้เชฟจะนำเสนอเมนู
เมนูอะไรครับ ต้มซุปเปอร์อะไรครับ
ซุปเปอร์ ตีน
ตีนนี่เหรอครับ
ตีนไก่
สำเร็จไหมครับนิดหน่อยสำเร็จไหมครับ
สำเร็จครับ สำเร็จไปแล้วไปกึ่งกลาง
โอ้โห เห็นมือ
เทียบสูตรไหน เทียบสูตรไหนวะ
อากาศหนาว
เนี่ยมึงที่รอเรื่องย่างมันอีกว่า
อะไรนี่โจทำไมเป็นอย่างนี้
มันยังไม่เดือดครับ มันถ้าพอมันเดือดแล้วเดี๋ยวฟองมันขึ้นมา
มันเป็นไข่ค่ะ
แต่ร้อนไหม นั่งกินข้าวตรงแบบนั่งกินที่เสียกัน
อย่างเดียว ให้สะดวกของเรา ก็แล้วแต่นะครับสำหรับวันนี้ก็ ยินดีนะครับเอาแบบ มีความสุขให้มากที่สุด ครับ
แม่ทำไมยูมีร่มอ่ะ
ขอหมวกได้ปะ ขอหมวกปะ
อะไรเจ้าของพาไปละ ขออยู่นี่ละกัน
เอาไปยัง
ไปคือพ่อพาไปข้างคุณ
เอาคุณ creator ท่านมีเฟรมผมเหรอครับ ไปกันต่อ โจทำ
ไปกักเจ้าไปปลูก
ก็สีดำเนี่ย
เจ้าไปปลูกล้มน่ะ
ต้องมาให้ปุ๋ยให้เขาดิ
ใช่ปุ๋ยเราปะ บัวเราบ่ได้ใส่ได้แต่
น้ำมี
ผมไม่ใช่ เดี๋ยวขอไทย ยกขึ้นนะยกขึ้นยกลงสิไหม
ตัดบ้านนาดอน
เด็กๆเก่งนะคะ พอคั่วข่อยขึ้น อันนี้
คนลงมือเฮ็ดเองได้ดิ
โอ้พอคั่วก็ได้
ต้องถ่ายด้วยเว้ย
พอคั่วข่อย
หัวใครหัวใคร
การควบคุมการจ่ายน้ำระบบเกษตร สมัยใหม่กับสมัยเก่า โดยเอา วิถีของเรา มาเป็นที่ตั้ง เป็น ถ้าแบบนี้มันดี แล้วก็ เอาถ้าแบบนี้
เข้ามาแล้ว
มันเป็นพวกเด็กฝึกงานที่มันกลับมาไงแล้วมันจะมาเรียนฟรี
อะไรเกิดครับ
เพราะว่าหนูเป็นคน มันน่าจะไม่เกิดเขาบอกว่าให้ปลูกตามจินตนาการ
มีไหมครับ
ไม่มี
จานกี้ปลูกอะไรมาครับจานกี้
ผักบุ้งครับ
ผักบุ้งปลูกให้ใครครับ
ให้ตัวเองครับ
ย่างอ้อมเพื่อยังนี่ บูชิดได้ปลูกอะไรมาครับบูชิด ไม่ใช่บูชิดลูกชิดลูกชิด
ยังก็ ผักกาดหินครับ
ผักกาดหินว่าผักกาดหินคืออย่าง
ผักกาดหินคืออะไรครับ
ผมอธิบายว่าถึงที่กันเนี่ยโอ้ย
มันเป็นยังไงครับ มัดปลูกอะไรมาครับมัด
ผักชีลาวครับผมกับ ต้นมะละกอ
นะครับ
ใช่ครับผม
ปลูกอะไรมาครับโตเกียว
มะละกอครับ
พายเรือไหมอ่ะ พายเรือเดี๋ยวพ่อแนะนำก่อนมาพ่อ
ปลูกต้นอะไรมาครับ
ต้นมะละกอครับ ต้นกระท่อมก็ปลูกครับ
นะครับ อันนี้คือตัวเรือเอาไม้พายก่อนแต่จับแบบนี้เยอะ 45 องศาจับให้พอดี
ให้ฟรีนะคะ โอ้ยจังได้ที่เลี้ยงได้ เอาไปเลี้ยงเลยค่ะหัว หัว หัวกันมาขึ้นวะค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะต้มตะเขาใส่น้ำซุปก็แล้วค่ะ ต้มมา คั่วก็ได้ค่ะ ให้ฟรีๆนะคะบ่ให้ซื้อให้ขายหรอกค่ะ
มันยานมหรือเปล่าแม่
ยาล่ะค่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นกินข้าวใส่กับน้ำซุปน้ำหยังได้หรอค่ะ นั่นคอมันค่ะ คอมันก็แบบมันใส่ละค่ะนั่นๆงอแบบอันนี้เนี่ย
โอ้ตัวที่ตัว
ถามเพิ่นโลดถามเพิ่นโลดค่ะเขากำเพิ่นอยากกันนี้เนี่ย
ให้นุ่มเลยเนี่ย
เขาเรียกก็ยังเป็นตาย่านอยู่เป็นตาย่าน
มันมาห้อนแดด โอ้ยมันเหม็นดากเลยนะ
จองไว้โลดเด้อค่ะจองไว้โลด